พี่แอลวันนี้เอาชุดนี้มาแบ่งปันให้ นี่ อ่ะ จริงๆแล้วพี่แอลบอกว่าเสียดาย ไม่อยากปล่อย
ใช่ใช่ครับพี่
แต่ต้อง เอาไปช่วยน้องหมา
ครับใช่ครับ
นะครับผมยังไงผมขอบคุณพี่แอลมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่เอครับ
ที่แบ่งปันให้เอนะครับครับผมยินดีตลอดพี่มีอะไรมาได้เลย
ครับพี่ ได้ครับ
นะครับ ว่าเดี๋ยวเอาเพิ่มอีกไหม
<laughs> พอก่อนพี่เอ ขอบคุณมากครับพี่
<laughs> หยอกหยอกนะครับพี่แอลขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
นี่พี่แอลน่ารักใจดี แถมเสื้อมาอีก2ตัวด้วยนะครับผม นี่นะโอเคนะว่านี่หน้าผ้ามีอะไรบ้างทุกคนลองดู นี่ชุดนี้อ่ะจบไป50,000วันนี้พี่แอลบอกว่าแข็งเลย10,000ไม่เป็นไร บางตัวพี่แอลหยวนให้เอบางตัวเอกตีเป็นตัวให้นะครับ นี่อ่ะก็อันนี้ตีให้เป็นตัวได้ทุกตัวนะครับ ก็ยังไงแวะมาที่ร้านได้นะครับผมนะโอเค ก็ ขอบพระคุณมากอีกครั้งครับ ขอบคุณครับพี่แอมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ